ค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะวอร์มเครื่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูควันกันนะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าเขาลองถือให้นะคะ ดูว่าวอร์มยังไงแล้วก็เดี๋ยวดูควันนะว่าลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่แตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้เป็น TIGER D โฟร์ ดี นะคะ ติด P-SAVE ไปหน้าเครื่องสามตัวนะคะ เวลาบ่ายสามสี่โมงค่ะแดดจะร้อน
ร้อนมาก
คู่มือการวอร์มเครื่องมีนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะเขาจะมีคู่มือให้นะคะ ซื้อไปทำเองได้เลยนะคะ การวอร์มเครื่องไล่ควันนะคะ ติด P-SAVE เสร็จมีคู่มือให้นะคะ สามารถทำเองได้นะคะ เราเหยียบแช่ที่สองพันรอบก่อนนะคะ สองพันรอบจ้ะเรารอดูควันนะคะแล้วก็จะจางนะคะ ค่ะเหยียบที่สองพันรอบไว้นะคะ ถ้าดีเซลมันจะต้องเอาควันออกนะคะ ถ้าเบนซินไม่ค่อยเท่าไหร่ก็วอร์มเครื่องเฉยๆก็ใช้ได้นะคะแต่ดีเซลมันจะมีพวกควันตกค้างนะคะเราก็วอร์มแล้วก็จะเอาของเก่าออกนะคะ เครื่องจะได้หายสั่นนะคะ คันเร่งมันจะเบา P-SAVE จ้า สนใจติดตั้งได้เลยคันนี้ Tiger นะคะ ดี โฟร์ ดี ใส่หน้าเครื่องสามตัว ค่ะ เราวอร์ม สองพัน รอบสักสามนาทีค่ะ แล้วเราก็จะมาเร่งควันเอาควันออกอยู่ที่ สามพันห้าร้อย สี่พัน นะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองไปยืนถ่ายดูท้ายนะคะ เดี๋ยวจะอัดนะคะ อ่า วอร์มอยู่ที่ สามพันห้าร้อย สี่พัน โอเคนะคะ จะเหยียบ สามพันห้าร้อย สี่พัน เอาควันออก มีไหม
นี่นี่
ก็ไม่หนามากนะ พี่ เรียนประมาณตรงนี้ เออ จะดูควัน ท่อพี่อยู่นู่นเหรอ
อยู่ซ้าย
อยู่ซ้าย อ่ะเอออันนี้ลูกที่สองนะคะ แต่ลูกสองเนี่ยบางแล้วพี่จางแล้วลูกแรกก็ยังเทาๆอยู่นะคะ มันก็จะบางไปเรื่อยๆค่ะพี่เอาของเก่าออกแล้วเครื่องมันจะเบาคันเร่งมันจะเบา
ถึงสี่พันแล้วน่ะ
อ่ะสี่พันอ่ะพี่ลองไปเหยียบเองดูมั่งอ่ะเดี๋ยวผมถือกล้องให้ลองอัดที่สามพันห้าสี่พันอัดแล้วปล่อยนะคะ ลองให้ลูกค้าแตะดูค่ะ ให้ลองค้าลองแตะดูค่ะ อ่านะคะ เอาของเก่าออกนะคะ โอเคพี่
นี่ครับ
ทีนี้ว่าเดี๋ยวพี่พอไปลองใช้อะลองแตะเบาๆนะคะ หรือเรียกว่าแตะผ่อนก็ได้รถมันจะไหลเองนะคะ ไม่ต้องกดเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะแล้วก็เบรกก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ แตะบางๆก็เบรกแล้วไม่ต้องเบรกเหยียบลึกเหมือนเมื่อก่อน อ่าโอเค เดี๋ยวพี่ลองเหยียบขึ้นเนินลงเนินใหม่ก็ได้ลองถอยดูนะคะ อันนี้คลิปจริงคลิปสดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองเดินถอยหลังไปนู่นก็ได้แล้วขึ้นเนินลงเนินดูนะว่าคันเร่งมันเบาขึ้นจริงไหมนะคะ โอเคกำลังขึ้นเนินดูนะคะ คลิปจริงคลิปสดจ้า อ่า ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงมั่งเบาเท้าขึ้นบ้างไหมรู้สึกเบาเท้าขึ้นบ้างไหม
ดีอยู่ครับดี
รู้สึกนุ่มขึ้นเนาะ
ครับ
แบบว่ามันไม่ต้องกดเยอะนะคะเข้าเกียร์ตรงเกียร์ต่ำโอเคนะพี่นะ
เกียร์สองไม่ได้เกียร์ดับ
ต้องลองลองช่วงจังหวะนะคะ
อืม
จริงๆอ่ะพอเราลงลงเนินเนี่ยเขาแค่ปล่อยคลัตช์มันก็ขึ้นแล้วพี่ถ้าจะมีแรงขึ้นเองนะคะ เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วยังไงแจ้งอีกทีนะพี่เนาะ
โอเค
แต่รู้สึกว่าเครื่องเครื่องเงียบดีไหมเบากว่าเดิมไหมคะเกียร์หายโยกหายสั่นไหมคะ รถรุ่นเก่าส่วนมากมันจะโยกพี่รู้สึกว่าโยกน้อยลงไหม
น้อยลง
เกียร์นะคะแล้วก็ลองจับพวงมาลัยดูว่าหายหายสั่นไหม อ่าเพราะว่าถ้าค่าเครื่องเรามันสั่นเนี่ยพี่มันจะโยงไปถึงท้ายเลย นะ จะดีขึ้นค่ะโอเคพี่ลองใช้ดูนะคะ ถ้าดีฝากแนะนำนะคะ